สบายใจได้เลยนะครับ ลูกค้าลูกค้าท่านไหนนะครับที่ออกรถกับเต็นท์บอมคาร์เซ็นเตอร์นะครับเรามีการตรวจเช็คสภาพรถนะครับไม่ว่าจะเป็นภายในภายนอกช่วงล่างนะครับพวกเกียร์ระบบเครื่องยนต์นะครับทางเต็นท์เราดูแลให้ก่อนส่งมอบนะครับผมอย่างวันนี้นะครับก็จะมีส่งมอบรถตู้นะครับผมคันนี้จะออกเดินทางไกลนะครับก็เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์ช่างกันดีกว่านะครับว่าก่อนส่งมอบเนี่ยเราตรวจเช็คอะไรบ้างนะครับผมนาเล็กครับ
ครับผม
สวัสดีครับนาเล็กอ่ะเต็นท์เรานะครับนาเล็กก่อนที่เราจะส่งมอบรถเนี่ยเราตรวจเช็คอะไรให้ลูกค้าบ้างครับ
สวัสดีครับ เริ่มแรกเราก็จะถ่ายน้ำมันเครื่องเฟืองเกียร์เฟืองท้าย เช็คยางว่าปีต่ำไหมเราก็จะใส่ปีใหม่เข้าไป
อืมถ้าเป็นยางปีต่ำนี่เราก็เปลี่ยนยางให้ลูกค้าด้วยใช่ไหมครับ
เปลี่ยนครับเปลี่ยนครับ จากสองปีขึ้นไปนี่เราเปลี่ยนนะครับ
อืมสองปีขึ้นไปก็เปลี่ยนแล้วเนาะนะเนาะแล้วก็มีอะไรอีกไหมครับนะ
ครับ เราก็จะเช็คพึกลูกหมากพึกว่ามันหลวมหรือไม่หลวมกินซ้ายกินขวาเราก็จะเช็คไปพะวงพระเบรกทำหมดก็เราก็จะเช็คไป
โอเคครับผมแล้วก็เราก็เหมือนผมเห็นนะมีการล้างขัดสีเคลือบเงาด้วยเนาะนะเนาะ
ครับผมครับผมข้างในจัดเต็มเลยครับ
โอเค อ่านี่เดี๋ยวดูครับดูนะ นี่ขัดอย่างเงา
ข้างในเงาครับ ข้างในเงา
เบาะทุกตัวนี่เงาทุกตัวเลยนะเนี่ยให้ลูกค้าดูนะครับ
ว้าว
อ่าครับผมก็สบายใจได้ครับใครที่ออกรถกับเต็นท์บอมคาร์เซ็นเตอร์นะครับเรามีทีมช่างคอยดูแลอยู่นะครับผมระบบเครื่องยนต์เกียร์เฟืองท้ายช่วงลงช่วงล่างดูแลให้หมดนะครับถ้ามีปัญหาเราทำการเปลี่ยนให้ลูกค้านะครับผมคันนี้นะครับผม ก็บริการส่งฟรีเช่นเดียวกันนะครับเราจะลงไปที่คันนี้ส่งที่ไหนนะครับนาเล็ก
จังหวัดนครสวรรค์ครับ
อ่าคันนี้จะไปนครสวรรค์นะครับ
ระยะทางก็ประมาณอุบลเรานี่ถึงนครสวรรค์ก็หกร้อยห้าสิบโลครับประมาณแต่มันเป็นอำเภอเมืองนะครับ มันจะค่อนวิ่งไปทางกำแพงเพชรกำแพงเพชร
อ่าก็หกร้อยกว่าโลแล้วก็ไปส่งเนาะนาเล็กเนาะ
ครับผม
แล้วก็ส่งฟรีด้วยนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรเลยนะครับผมตอนนี้นะครับใครที่จองรถก็มีโปรโมชั่นด้วยนะครับจองรถเพียงแค่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับอ่าเราฟรีจัดฟรีโอนทำสัญญาให้ลูกค้าฟรีถึงที่นะครับผมส่งรถฟรีนะครับใครไม่สะดวกมารับรถเนาะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
ครับผม